เรื่อง ทานที่ถวายในพระอริยสงฆ์ที่มีผลมาก ในครั้งนั้น พวกชาวอังคะและมคธ ได้ถือเอาเนยใส น้ำผึ้ง และน้ำอ้อยเป็นต้น อย่างเลิศเป็นประจำปี เอาฟืนบรรทุกเกวียนประมาณหกสิบเล่ม กองสุมไว้ในที่แห่งหนึ่ง แล้วก่อไฟ ขณะที่ไฟลุก ใส่ของเลิศทั้งหมดนั้นด้วยหมายว่า พวกเราจะบูชาท้าวมหาพรหม ในว่าเป็นความถือของพวกเขาว่า ใส่ลงไปครั้งหนึ่ง จะให้ผลแสนเท่า ท้าวสักกะเทวราชดำริว่า
พวกคนทั้งหมดนี้ถือเอาของเลิศทั้งปวงเผาในไฟโดยหมายว่า พวกเราจะบูชาท้าวมหาพรหม ทำสิ่งไร้ผล เมื่อเราเห็นอยู่พวกเขาอย่าได้พินาศเสียเลย เราจะกระทำโดยที่ให้พวกเขาถวายแด่พระพุทธเจ้าและพระสงฆ์เท่านั้น แล้วจะประสบบุญมาก
เมื่อพวกคนทำกองฟืนให้โชติช่วง แลดูอยู่ จึงทรงแปลงเป็นพรหม ในวันสิบห้าค่ำ เมื่อมหาชนแลดูอยู่นั่นเอง ได้ทำเป็นเหมือนแหวกจันทมณฑลออกไป มหาชน ครั้นเห็นแล้วต่างก็คิดว่า ท้าวมหาพรหมเสด็จมารับเครื่องบูชานี้ จึงคุกเข่าลงกับพื้น ประคองอัญชลีนอบน้อมอยู่ พวกพราหมณ์กล่าวว่า
พวกท่านสำคัญว่าเราพูดเล่นหรือ บัดนี้พวกท่านจงดูสิ พระพรหมองค์นี้มารับเครื่องบูชาของพวกเราด้วยมือตนเอง
ท้าวสักกะเสด็จมายืนอยู่บนอากาศ เบื้องบนกองฟืน ตรัสถามว่า
สักการะนี้เพื่อใครกัน
ข้าแต่ท้าวมหาพรหมผู้เจริญ เพื่อพระองค์นี้สิ ขอพระองค์จงรับเครื่องบูชาของพวกข้าพเจ้าเถิด
ถ้ากระนั้น พวกท่านจงมา อย่าทิ้งเครื่องชั่งเสียแล้วชั่งด้วยมือ พระศาสดาประทับอยู่ที่วิหารใกล้ๆ พวกเราจักทูลถามพระองค์ว่าให้ทานแก่ใคร จึงจะมีผลมาก
ท้าวสักกะทรงพาพวกชาวแคว้นทั้งสองไปเฝ้าพระศาสดา สมัยนั้น พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณภูเขาคิชกูฏ เขตพระนครราชคฤห์ ครั้งนั้นแล ท้าวสักกะจอมเทพเสด็จเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ครั้นแล้วทรงถวายบังคมแล้ว ประทับอยู่ณที่สมควรส่วนข้างหนึ่ง ท้าวสักกะจอมเทพประทับณที่สมควรส่วนข้างหนึ่งเรียบร้อยแล้ว ได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคด้วยคาถาว่า
เมื่อมนุษย์ทั้งหลายผู้เป็นสัตว์ปรารถนาบุญบูชาอยู่กระทำบุญมีอุปธิเป็นผล ทานที่ให้แล้วในที่ไหนมีผลมากพระพุทธเจ้าค่ะ
พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า
ท่านผู้ปฏิบัติสี่จำพวก ท่านผู้ตั้งอยู่ในผลสี่จำพวก นั่นคือพระสงฆ์เป็นผู้ซื่อตรง ประกอบด้วยปัญญาและศีล เมื่อมนุษย์ทั้งหลายผู้เป็นสัตว์ ปรารถนาบุญบูชาอยู่ กระทำบุญมีอุปธิเป็นผล ทานที่ให้แล้วในสงฆ์มีผลมาก
เรื่องทานที่ถวายในพระอริยสงฆ์ที่มีผลมาก จบ